ไป อันนี้เป็นบริเวณขาขึ้น อ่ะพี่อย่าเพิ่งเก็บพี่อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บรอก่อนรอก่อน นู่น นู่นรถเขา เขาเพิ่งมาเมื่อกี้เอง อ๋อ เป็นเป็นมือสไนเปอร์ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพ ของสภ.พรหมบุรี นู่นรถจอดไว้ศาลาหนึ่ง
พี่ใช่ปะ พี่พี่ไลฟ์สดอยู่
ได้ได้
ใช่
ถูกไหม
ผมว่าผมเรียนเขาขนส่ง
แล้วตำรวจตำรวจเขาเป็นอะไรพี่
ขนส่งไม่รู้น่าจะเป็นอะไร
ไอ้ของของของพี่ของอะไรของขนส่งเหรอ
อ่าขนส่ง
ใช่ ไม่ใช่แล้ว
เอ้าแล้วแล้วไม่ของพี่ได้ลิงก์กับไอ้นี่ไหม
ไม่ไม่ไม่คนละคนละคนละเรื่องครับ
เอาแล้วแล้วเขา
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เอาใครยิงความเร็ว
ถ้าใครดึงความเร็ว
อย่างสมมุติว่า
เออเอออธิบายมา
ผมผมผมบอกพี่ไปแล้วพี่ถ่ายอย่างเงี้ยคนอื่นจะได้ยินเปล่า
อ๋อแล้วเขา
ไม่ไม่ไม่
คือว่า อย่างพี่โดนเอ่อขับรถขับรถผ่าไฟแดงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขามีมีหนังสือส่งมาจากตำรวจใช่ไหมคือเราไม่ต้องไปไอ้นี่ก็ได้ แล้วแล้วที่เขาบอกว่าจะไปต่อภาษีต่ออะไรเงี้ยไม่ได้ไม่เกี่ยวกันครับต่อภาษีเรื่องปกติ
อ่าไม่ไม่เกี่ยว
อ่าใช่ใช่
ไม่เกี่ยวเลย
ของก็จะเป็นของพรหมบุรี
ใช่ครับแต่ของผมเป็น ขนส่งสิงห์บุรี
อ๋อขนส่ง
อ๋อนี่เป็นคนส่งไม่
อ๋อ
ใช่
เกี่ยวเนาะ
ไม่เป็นไม่เกี่ยว
ครับผมผมจับความเร็ว
ขนส่งของพี่นี่จับเฉพาะรถบรรทุก
รถบรรทุกเดียวอ๋อ
รถบรรทุกกับรถโดยสารไม่ไม่เกี่ยวกับไอ้รถพวกพี่ไม่
อ่าโอเค
ผมว่าเป็นของพรหมบุรีขึ้นมา
เกี่ยวเลย ไม่ใช่ครับ คนละคนละอันกัน
อ๋อ
โอเค
ตกใจหมดเลยผมเห็นถือกล้องมาอยู่ไหนเตรียมเก็บหนีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่อยากเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตอนที่ไหลชน
อ่า
แล้วตำรวจเขาเป็นไร
เออได้แหละ
น่าจะ
อ่า
น่าจะ เรื่องเลือดในสมองหรือเปล่าแขนขา
แขนขา
อ้าว
ความเร็วไปไม่ได้
ไม่ไม่มีแรงคือเหมือนกับ
เส้นเลือดสมองแน่เลย
ใช่
ได้
ฝั่งขวาไม่มีแรงเลยอ่ะ
อ้าว
มีแรง
เรียบร้อยอย่างเงี้ย
ดีนะพวกผมอยู่ไม่ไง
ทั้งวันแล้วพี่เลยเกี่ยว
โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรพี่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ไม่ได้เอาเลยครับผมครับโอเค
ผมรู้เข้าใจอยู่เพราะว่าผมก็โดนตำรวจผมเหมือนกัน
ครับ ของพี่จับจับเฉพาะของอ่ารถบรรทุกกับรถโดยสารใช่ไหมอ่าโอเคครับผม
ใช่ใช่ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ เส้นนี้นะครับจะมีขนส่งนะครับจับรถบรรทุกกับรถโดยสาร รถบรรทุกกับรถโดยสารเนี่ยเขาให้วิ่งสองเลนสองเลนด้าน ชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับ ถ้ารถบรรทุกกับรถโดยสารวิ่ง เลนในเนี่ย เขาไม่ให้วิ่งนะครับมันผิดกฎหมายนะ อันนี้ขนส่งเขามากวดขันนะครับ ก็ให้เขาทำตามหน้าที่ไป โอเคนะ เดี๋ยวเราติดตามต่อนะครับ อันนี้เป็นที่มาจาก นครสวรรค์ฝั่งนี้ มาจากชัยนาทมาจากชัยนาท ฝั่งนี้จะขึ้นบางปะอินอยุธยานะครับ ด้านหน้าจะเป็นของสภ.พรหมบุรีเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อด้านหน้า ก็ไรนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเผื่อไปเจออะไรดีๆข้างหน้าเดี๋ยวเรานำเสนอใหม่ นะ
ขนส่ง ขนส่งยังไงขนส่ง
เดี๋ยวไปเจออะไรดีๆข้างหน้าเดี๋ยวเรานำเสนอใหม่นะครับ ไลฟ์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันนะ เราจะ ติดตามการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่จังหวัด สิงห์บุรี นะ เพราะว่าก็ อย่างที่เป็นประเด็นนั่นแหละก็มี เอฟ ซี ร้องเรียนไป แล้วก็มี ตำรวจ ไม่รู้ว่าตำรวจจริงหรือเปล่า เขามา ท้า ว่าไปบอกแจ็คด้วยให้แจ็คมาอะไรประมาณนี้เออก็เลยมาตามคำขอแต่วันนี้ เราอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ อยู่สิงห์บุรีทั้งวันแหละนะ สิงห์บุรีทั้งวันใครจะ เลี้ยงคงเลี้ยงข้าวก็มา งวดวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย งวดวันที่หนึ่งมีนา
เราอาจจะถูกก็เนี่ย ถูกเปิดเลย
เดี๋ยวไปตรวจก่อน
ทำไมหาอะไรคะ ถูกไหมสี่ศูนย์
เดี๋ยวเอาไปตรวจไปลุ้นกันเผื่อฟุก
แล้วทำไมเขาทิ้งอ่ะ
เผื่อฟุก เผื่อแบบอยู่ๆดีๆแล้วเอาเฮ้ย เดี๋ยวเจอกัน เอาผิดทางหรือเปล่าโอ้โห
เฮ้ยจอย จอยลงทางแล้ว
ก็นั่งแล้วเราก็รอ แต่เราก็นึกว่าเอ้ามีเจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำอะไรฝ่ายเที่ยวสีเขียน อ๋อ
โอเคขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ เก็บได้ลอตเตอรี่เดี๋ยวไปตรวจลอตเตอรี่กันเผื่อฟุก
โอ้ถ้าถูกก็แสดงว่าเรา